สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอัยยาจะมาวาดรูปในแท็บเล็ตนะคะ นี่เลย เดี๋ยวน้องอัยยากล้องให้นะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ มารูปที่แล้วเราก็จะว่ารูปที่แล้วเราวาดอันนี้ อันนี้ อันนี้ไปนะคะ มาวันนี้เราจะมาสร้างร้านตัดผมนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็จะได้กระดาษมาหนึ่งแผ่น โอ้ โอเค เมื่อกี้สัญญาณเน็ตมันขึ้นว่าอ๋อโอเค สงสัยเน็ตไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> ตัวแรกเราก็ต้องมาว่า ผู้หญิงเนาะ หน้าตา
ไม่ดูเวลา ตอนนี้1 นาที ไม่เกิน10 นาทีนะ ดูแบบด้วย
วันนี้เรามาสร้างร้านตัดผมนะคะ
ก็ไม่เห็นต้องหันให้ตรงจอ หันให้ตรงจอ หนูดูดิว่าเพื่อนเห็นไหม เนี่ยมันต้องขนานกันชนกันเหมือนกระจก เนี่ยเพื่อนมองตรงนี้ ต้องดูว่าเขาจะเห็นอะไร ไม่ต้องจับกล้อง ไม่ได้ดู
ทำหนังสี
สอนวาดรูปอะไรคะจะได้เขียน
วันนี้จะมาเปิดร้านตัดผมนะคะ โอเค ลูกค้าคนแรกมาแล้ว มาก่อนแรกเราก็ต้องขออนุญาตเอาโบออกนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยว ทำการตัดผมอาจจะทำให้โบคุณลูกค้า อาจจะ หล่นหรือเสียหายได้ ประมาณนี้เนาะ ไปสระผมกันก่อนจ้า ฮึบ ฮึบ ขอยาแป๊บนึง ติด ติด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  ไปสระผมกันก่อนนะคะ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ไปล้างผม ล้างผมเสร็จแล้วนะคะ มาตัดกันเลย ขออนุญาตติดกิ๊บ เพื่อให้สะดวกในการตัดนะคะ มา ลูกค้าจะเอาประมาณ แบบเราสักครู่นะคะ
ดูนะว่าเวลาอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม
ประมาณติ่งหู มา จะค่อยๆเล็มไปนะคะ ค่อยๆนะคะคุณลูกค้าอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวผมคุณลูกค้าอาจจะ ตัดแล้ว เฉียง เดี๋ยวยัดเก็บ ตรงนี้เนาะ อ้าวคุณลูกค้าเปลี่ยนใจ คุณลูกค้าเอาประมาณไหล่เหรอ ประมาณ ปีกประมาณคอขีดอะ โอ้ เริ่มน่ารักแล้ว มาเล็ม ที่เหลือที่เรายัง ตัดไม่หมด นี่มา โอเคแล้วก็ไอ้นี่เอากิฟออกไปแล้วต่อไป เราก็จะมา ตัดอีกข้างหนึ่งนะคะ ก้มนิดนึง โอเค ก้มนิดนึงนะคะเดี๋ยวไม่เท่ากัน เดี๋ยว มาทางนี้ก่อน นิดนึงนะคะ ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยว ใช้ ที่โกนผมมาโกนตรงนี้ ตรงผม เดี๋ยว กิฟออกให้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปตัดผมเสร็จแล้วเราก็มาทำทรงผมให้คุณลูกค้าดีกว่านะ เพราะว่าถ้าทำแบบแบนไปข้างหนึ่งค่ะอาจจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ย ผมไม่เท่ากันนะ ก็เดี๋ยวอาโบให้คุณลูกค้าก่อน โบขออนุญาตติดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว แล้วได้เงินมากี่บาทติดตืดตืดตืด อ่ะ ตืด ตืด120 บาทค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเราสักครู่ โอ้ทุกคนอันนี้รูปที่เท่าไหร่เนี่ยเขาข้ามหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8 25 26 26 26 27 28 29 28กับ29หาย28 29 30หายนะทุกคน หายไป5ตัวเลขไหม ได้ อะไรคอมเมนต์มานะคะ ต่อไป ตรงนี้น้ำหยดน้ำเนาะ ดวงตา มาผสมกันคอมเมนต์มานะคะ ว่าเดี๋ยวน้องเฮียจะมาเฉลย ต่อไปอันนี้ รูปหน้าคนชี้ไปตรงไหนไม่บอก ส่วนตรงนี้ มีรูปนก สีดำ เดี๋ยวใบให้ว่าคนนี้ตัวนี้คือกาเนาะ ส่วนนี้ตู้เนาะ อันนี้เสื้อกับกางเกง มาพูดรวมกันว่ายังไง หรือว่าแล้วเอาอันนี้มาบวกกับอันนี้ ว่ายังไง ต่อไป มาอีกข้อหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวจะเฉลยเลยนะอันนี้ เราจะเฉลยอันนี้คือขวดสกอตเนาะ แต่อันนี้คือเทป เรื่องการเป็นส กอตเทป ต่อไป ห่วงยาง ออกมา ไม่มีห่วง ต้องเป็นยาง อันนี้เครื่องหมายลบ ขีดตรงนี้เพราะว่าเป็นเครื่องหมาย ยางลบ ยางลบอ่ะยางลบอ่ะอันนี้คืออัญมณีไม่ใช่เพชร โอเคเพชรไดมอนด์นั่นเอง ส่วนอันนี้ เป็นที่เป่าเนาะ รวมกันเป็นเพชรบุรี
จบอันนี้แล้วพอเลยนะคะ14 นาทีครึ่ง
ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็มาสรุปรวมกันว่าภาพที่เราวาดในวันนี้ หรือว่าไม่ใช่วาดหรอกเป็นเปิดร้านทำผม คือคนนี้นั่นเองขอบคุณนะคะ ที่มาตัดผมให้ฉัน ฉันจะให้120 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ ไว้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวน้องอยากขอปิดร้านก่อนบ๊ายบาย